เพราะว่า เปิดใจมั้ง <laughs> ไม่ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะคือเรารู้สึกสบายขึ้นเอางี้แล้วกันค่ะแอฟไม่แน่ใจนะคะว่าคนอื่นเป็นไงแต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าพออายุมากขึ้นเรารู้สึกสบายขึ้นพูดตรงๆคือพอเราแก่ขึ้นนะ <laughs> เราก็เรารู้สึกว่าเรารู้จักตัวเองดีพอเรารู้ว่าเราเป็นยังไงเราเรามั่นใจว่าเราทำอะไรอยู่เราที่ผ่านมาเราเราทำอะไรมาบ้างตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วเรากำลังมองอะไรในอนาคตอะไรคือจุดมุ่งหมายของเราเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้กังวลกับอะไรเรื่องภายนอกเท่าไหร่มันรู้สึกเบาๆอ่ะสบายพอเรารู้สึกสบายกับตัวเองก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นได้หลายสไตล์มันมันแล้วแต่งานเลยค่ะ เราไม่ได้รู้สึกกังวลว่าอุ๊ยเราไม่ควรจะลุคนี้นะเราลุคนั้นต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเท่บ้างลองเรียบร้อยบ้างหวานบ้างเซ็กซี่บ้างแต่แต่ทั้งหมดมันก็จะมี limit อยู่แล้วค่ะแต่มันก็จะเจอความสนุกขึ้นมาว่าเออพอเป็นได้หลายๆอย่างมันก็สนุกดี